สวัสดีครับท่านกับกรบ้านดงไฟและก็สวัสดีพ่อแม่ FC ทั้งในประเทศต่างประเทศครับ วันนี้มาก้าป่าหาเห็ดครับ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดตีไอ
เข้ามาถึงก็เจอเลย
วันนี้มาป่าบ้านขวาวอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้อง มาโซนตั้งพี่เนาะบ่ได้มาโดนหรอ
ดอกงามเนาะ
จุ่มๆงามๆเลยพี่น้อง อันขี่รถผ่านมาเห็นแต่แนมเข้ามาเห็นแต่ตั้งกูจูอยู่ นี่คืองามแต่ไอ้โอ้ย สวยมากเลย อ๋อดอกนี่ไหมเบิ่งขาไอ้
ขายาวเนาะ โอ้ ดอกใหญ่งามเนาะ ไข่ขาวครับ งามๆเลย
โอ้ย เป็นแต่ย่างไฟครับพี่น้อง ย่างไฟตำป่นตำแก้ว
เห็นวิ่งไปวิ่งมาอยู่เมื่อกี้
วิ่งก็วิ่งไปสำรวจนี่โพนมันก็เยอะนะ
โพนมันเยอะ
น่าจะขึ้นเต็มโพนเหมือนงวดก่อนนะพี่ก่อน ดุกดิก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  ดุกดิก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  ไปทางใดล่ะอ้าย ย่างอ้อมป่าเอาโลดพี่น้องเห็ดดินเห็ดดอนก็บ่พ้อออกจากเห็ดไข่มานั่นบ่พ้อหยังเลย อ้อมมาอีกฟากหนึ่งแล้วไปแห้งครับนี่ไปย่างลงไปโซนทางล่างแล้วครับ บ่มีหยังเลยพี่น้อง ดุกดิกก็บ่เห็นเมื่อกี้ก็ย่างนำกันอยู่แถวๆนี่แหละ ย่างไปย่างมาก็เอิ้นก็บ่เห็นบัดนี้ โอ้ยเนาะ มาแต่ไสล่ะดุกดิก
เลยกันนะ
ฮะ
พี่จวบ
ใส่เออเห็ดเผิ้งขี้จวก เอาเก็บเอาหน่อย เห็ดเผิ้งขี้จวกครับพี่น้องขี้จวก เอ้ยปวดขานั่งลงคือจักงั้น มีแฮงคิงเอาโลดอ้าย <laughs> ย่างบ่ได้หยุดเลยก็ได้
เรา
โอ้ยเราก็ได้นั่งพี่น้องย่างโจนว่ะ มันก็พ้อเห็ดตั้งแต่เห็ดไข่ดอกพุ่นมา โดนเติบละ ถือว่ามาสำรวจครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ให้คุณแม่มานำเนาะเพราะว่าบ่รู้ว่าเห็ดเพิ่นเกิดบ่นั่นนะครับ มาสำรวจเบิ่งมื้อนั้นก็ย่างคักหลายเติบแล้วที่พ้อหมู่เดียวนั่นก็ได้
กว่าจะเจอนะ
แม่นเห็ดปวกครับต้องย่างคักๆอีหลีพี่น้องถ้าบ่พ้อก็คือบ่พ้อเลยเพราะเห็ดอย่างอื่นมันจะบ่ค่อยออกเนาะ
ตัวไหนได้เลย
ว่าหายไปไส
นี่จะเฮ็ดไปละต้น
ฮะ
นอนเฝ้าบ่
จะไปนอนเฝ้าเห็ดท่าอีกติ ย่างโซนในก็แล้วโซนนอกก็แล้วพี่น้อง มิดอิ่มซิม
ไม่เจอเห็ดลิ้นจือ
ไส เห็ดหลินจือฮะ
เจอ ที่เห็นอยู่
อ๋อพอเห็ดหลินจือน้อยสองดอกเลยบ่ได้เก็บมา อันเด้อลูกเด็กเด้อ
เหนื่อยครับ
เออย่างหลายก็เมื่อยคือคนอ้าย ว่ายสนิท <laughs> เห็ดดินเห็ดดอนก็บ่มีให้เก็บพี่น้อง
เรียบร้อยแล้ว
ว่ายสนิทเลย เกี่ยงกะตาไวๆให้ก่อน <laughs> แนมมาไกลๆแม่นเห็ดไข่เห็ดโพนพี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆผัดแม่นรองเท้าเหียงรองเท้าห้าง ดุกดิกดุกดิกดุกดิก โอ้ย นำหาแต่หมาพี่น้อง
มาให้รางวัลรางวัล นะ
โอ้ยเสียงเศร้า มีขนมแม่นใส่ช็อกโกแลตบ่ ถ้าบ่แม่นใส่ช็อกโกแลตเอาให้มันได้อยู่ มีที่ใส่น้ำให้มันเปล่าไว้ก่อน
ไม่มี
โอ้ย เราก็ได้นั่งคือกันแหละดุกดิก
อืม
ลุกก็สิบ่ขึ้น
มันจะ
กินได้อยู่ กินได้อยู่ ให้มันเบิ่งนั่นแหละ ลิ้นห้อยเพิ่น โอ้ย ลิ้นบักยาวนึง มันเป็นตับหมู
กิน เอ้า
นั่นแหละ เอิ้นบ่อยากมาหลาย
น่าจะอยู่น้ำ
มีแนวใส่น้ำให้กินบ่ล่ะ โอ้ย ลิ้นเพิ่น หายใจก่อน หายใจก่อน ถ้าเอารถออกพี่น้อง โดดขึ้นรถเลย จักเขาจะไปไส บ่ได้ไปเที่ยวนำหลายมื้อแต่แล้ว เอาตั้งแต่รถเก๋งไป มื้อนี้มามอเตอร์ไซค์ครับ มาเลาะแหละพี่น้อง มาเลาะเบิ่งว่าเห็ดอีหยังเพิ่นออกเนาะ คุณแม่ก็บ่ได้มานำดอกครับ เอาต้นบากอนมาสองคนกับน้องดุกดิก เลียขวดแล้วมันบ่ เลียกะเทเลย
นะ
เมื่อกี้เห็นเลียโดนปากขวดเปล่า
ปากขวดแล้ว
เทให้หมาเลย เท เป็นจั่งใดล่ะดุกดิก
ก็มีแรง
เป็นแค่นแล่นบ่
ฟักก่อน
ไปเที่ยวป่า แล่นแล่นอ้อมข้างอ้อมแอวบัดก็หายไปพี่น้อง ย่างนำซอมเบิ่งเห็ดนำ แนมหาหมาเอิ้นเอาหมานำ ไป ออกเดินทางต่อครับพี่น้อง อีกไกลเติบอยู่จั่งค่อยสิฮอดรถ เพราะว่าเฮาย่างอ้อมป่าเนาะ เฮาเข้าอีกฝั่งหนึ่งแล้วเฮาอ้อมทะลุมาอีกฝั่งหนึ่ง มื้อนี้เฮาก็ต้องย่างทะลุไปคืนนะพี่น้อง ไกลเติบเลย ไปดุกดิก ดุกดิก ดุกดิก มาเด้อ เฮ็ดหยัง ก่อนห้องเอิ้นต้นเฮ็ดมาดู
ตอนแรกเนี่ย เป็นเอ็ดกอแดง
ฮะ
กอแดงที่นี่ไปปนอยู่ที่นี่
เห็ดไข่โพน
นี่มาเลยจ้ะ นั่น ตาเต้น นี่นี่เลย
ไก่ขาว โอ้ยดอกนี้ดอกเดียวคุ้มแล้วอ้าย
คุมเลย
เออใส่ละมีดเฮา
ไม่ต้องใช้มีดดึงก็ได้นี่
อ๋อ
งาม
เอองามเลย
สวยงามเลย ตอนแรกไม่เห็น
ออกอยู่ใกล้ๆกับเห็ดอัน ก็แดงบ่อ้าย
ก็แดง
เอา เก็บเลยอ้าย นั่งกะสิบ่อันลง
แต่ปลูกดอกเดียว
<laughs> นั่งลงกะสิบ่ได้ว่าสิว่าจังซี่พี่น้อง เฮ้ย มันย่างโดนๆแล้วมันขายึดนะพี่น้องย่างลงกะสิบ่ได้ เอาเริ่มจะพอแล้วหลังจากที่ เลาะลอง หลังจากที่เฮา ย่างทางไกลพี่น้อง ที่พอว่าตอนเรียนลูกเสือ มันว่า
ตามไปเลย
<laughs> ย่างทางไกล
โกรธ
เออ อะไร
ตัวทอง คือตัวอะไร
ไหนตัวเงินตัวทอง แล่น
แล่น
เห็นไหมพี่น้องแล่น โอ้ วิ่งไวมากดีนะดุกดิกไม่อยู่นี่ ดุกดิกไปสำรวจว่าท่านออกมาอยู่พี่น้อง ตกใจว่าเด็กกันว่าต้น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 ว่าท่านว่า ดุกดิกอยู่ทางหลังโพ้นว่าท่านได้ออกมาอยู่ อ่ะสิฮอดรถแล้วล่ะครับพี่น้อง มาสำรวจวันนี้ใส่อ้ายเอาเห็ดเข้ามาเบิ่งนะ เสียเที่ยวบ่บ่เสียเที่ยวดอกเนาะ
ไม่เสีย
เพราะว่าได้
ใช่
เห็ดไข่อยู่ได้บ่หลายแต่กันนี่ได้อันป่นหนึ่งอยู่พี่น้อง เอามาอันไว้แมงอีหยังกัด เอามาอันดังไฟย่างตำเกี๊ยวซั่นดอกใส่ปลาทูเนาะ ดอกนี้ดอกหนึ่ง นี่นะ
ไม่เคยได้ดอก
สอง ต้นนี้จะเป็นเห็ดไข่ได้เห็ดผึ้งขี้จวกสองดอกพี่น้อง กับเห็ดอิหยังก็อ้ายก็แดงดอกหนึ่งเนาะ
ก็แดงดอก
อ่ะพิกัดเฮาอยู่ไสนี่อ้ายบอกพิกัดบ่นี่ <laughs> บอกแต่ต้นคลิปแล้วพี่น้องพิกัดบ้านขวาวอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องมาเลาะเบิ่งป่า มาเลาะเบิ่งเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก บ่พอเลยเอ้ยพออยู่ดอกเห็ดปวกอันขาดำเห็ดปวกดอกเดียว ดอกหนึ่งพี่น้อง มันก็ได้อันตามเห็ดตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละครับได้บ่หลายพี่น้อง ยังเลาะวนเป็นวงกลมอยู่ เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับว่าต้นบ่ก่อนก็สิย่างไปหารถล่ะรอน้องดุกดิกก่อนเพิ่นนำมาถืออยู่ดอกพี่น้อง ย่างดมกลิ่นมาถ้าบ่ได้เห็นออกมาก็จั่งค่อยมานำเอาเนาะ ไว้ส่ำนี้แหละครับไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปก่อน
สวัสดีครับ
มื้ออื่นต้องโอ้ย มื้ออื่นยังพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งป่าอื่น ไปไสอ้ายมื้ออื่น
พรุ่งนี้เหรอ
เออ
โต
<laughs> ไปยโสลองเบิ่งพี่น้องไปอีกลองเบิ่งนะบ่ได้ไปมื้อสองมื้อละ มาถึงค่าธุระเลยบ่ได้ไป ไป ไปแล้วครับพ้อกันคลิปหน้าครับ บ่ออกมาอีหลีพี่น้อง นั่งท่าโดนเติบแล้วบ่เห็นออกมา ไปนำหาหมากัน <laughs> ไปนำหาหมาก่อนเพิ่นก็บ่เคยมาดอกครับป่านี่ ถ้าแม่นฝนตกนี่แล้วเลยเด้อนี่อ้าย เอิ้นกันบ่ได้ยิน อย่าว่าไปถ่าอยู่รถคือมื้อนั้นเด้อ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่รถก่อน หาเห็ดปวกก็ยากแล้วหาหมาอีก <laughs> ไปเบิ่งอยู่รถก่อนนะเทียบไปนอนถ่าอยู่รถคือมื้อนั้น บ่เห็นครับพี่น้อง ย่างนำหาเมื่อกี้ไปฮอดรถแล้ว บ่เห็นอยู่รถย่างกลับเข้ามาใหม่เบิ่งในป่า ขับหาทั่วป่าบ่เห็น ลงไปไสน้อบัดแฮ่งป่าบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวไปขี่รถนำหาเบิ่งอีกก่อนครับหาเทียบพ้อ ป่าบักอย่างใหญ่ ออกไปกินข้าวกลับมาครับมาหาเบิ่งใหม่ หายไปฮอดแลงพู้นล่ะครับ จนกว่าจะหาบ่ได้พู้นล่ะจั่งค่อยได้กลับ ถ้าบ่เห็นมื้อนี้มื้ออื่นก็จะมาใหม่ แต่ว่าก็ย้านเพิ่นหลงเข้าไปโซนทางในเพราะว่าป่ามันเป็นป่ารกนะพี่น้อง ป่าใหญ่ ป่านี่ต่อเข้าไปฮอดพู้นครับอำเภอพนมไพรพู้น ฮะ ลิงเป็นฝูงเลย ต้องหันจอดรถไว้ลิงแล่นเป็นฝูงคือแม่นเพิ่นพ้อลิงแล้วเพิ่นแล่นไปนำลิงก็บ่จัก เอ้าเดี๋ยวไปนำหาเบิ่งก่อนพี่น้อง สงสารอยู่หาเทียบหลงอีหลีก็ได้ โอ้ยเนาะ ดีใจไหมพี่กรณ์ <laughs> โอ้ย
พูดแล้ว
ว่าน้องว่าหายว่าแต่อาจสิบ่ได้ขึ้นล่ะ
มา
มาให้ก่อนหน่อยสิ แหม ว่าแล้วเห็นรอยมันน่าจะเป็นรอยมันแน่ๆเลยใช่ไหม
มาให้รางวัล มันจะอยู่
เออ
แม่ไปไหน
เนี่ยเราว่าตอนที่เรามาจอดเราเห็นรอยเขียวๆน่าจะเป็นรอยดุกดิก
เปิดมัน
เพิ่นมานอนถ่านี่ตอนแรกเฮามานั่งถ่าเพิ่นอยู่นี่นะเพิ่นก็น่าจะได้กินเฮาแหละ นี่มานอนถ่าอยู่รถโอ้ยดุกดิกเอ้ย ว่าแต่สิบ่ได้คืนล่ะเอิ้นเอาขวัญแม่อ้ายเอ้ย โอ้
มันแม่ไปไหนเนาะ มันน่าจะอยู่เลยตอน
อยู่ต่อ ข้อยก็ใจบ่ดีนำเด้ ข้อยย้านมันหาย ข้อยย้านมันหลงเข้าไปทางในพู้น
โอ้ลึก
ถ้าหลงไปหม้องเส้นกลางป่าแล้วเข้าไปเรื่อยๆน่ะมันจะออกทางพนมไพร โอกาสได้คืนน้อยเด้บัดนี้ทางนั้น
มันน่าจะอยู่เลยกินนะกินหรอก โอ้โหเลย
น่าจะออกมารอเรานานแล้วแหละนี่ พี่เห็นรอยใช่ไหมนั่น
เห็นรอยอยู่
นั่นพี่น้อง ฮอยเพิ่นเคลียร์ๆๆๆ เพราะว่าตอนแรกบ่าวต้นออกมานั่งถ่าอยู่นี่แหละ โดนเติบบ่เห็นออกมาก็เลยพากันเข้าไปนำหา บัดนี้ก็ไปนำหาอ้อมป่าเลย ออกไปออกหลายทางหนึ่ง
น่าจะอยู่เลยตอนนี้
ตั้งไปทางวัด ตั้งไปทางอันหม่องไปหาเห็ดตาโลพู้น อ้อมไปพู้น ก็เลยไปกินข้าวแล้วเข้ามาใหม่ บัดทีนี้ตอนย่างออกมาเห็นตั้งแต่ฮอยตีน ฮอยตีนหมาเลียนออกมาก็เลยบอกไอ้กรอยู่ว่าเพิ่นน่าจะออกแล้ว เพราะว่าเห็นฮอยตีน
นั่นลอยๆเขียน
ไอ้กรว่าโน่นๆๆนอนอยู่โน่นพะนะ โอ้ยดีใจเบิด <laughs> ให้มานำอีกบ่น้อบัดน้อมารุ่นเนาะ
มันไม่หลง
มันไม่หลงอ่ะ แต่เราก็เป็นห่วงมันเนาะ
ไม่ต้องให้มา ถ้าปลานี่ไม่ต้องให้มา
มันชอบสำรวจไอ้ตัวเนี้ยน่ะ ดุ๊กดิ๊กน่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็สิเป็นห่วงแล้วว่าเป็นหยังคือนานมาแท้ หาหมาอยู่เด้อแม่ <laughs> นำหาดุกดิกอยู่
น่าจะหิวน้ำ หรือมันไปหาน้ำกินมั้งพี่
ไม่รู้ เราก็เวียนอยู่นี่กี่รอบแล้วไม่รู้นี่
มีที่ตรวจ อยากกินแต่ตรง
มานอนรอ มันได้ยินเสียงรถเราแน่ๆพี่กร เราจอดรถไว้แล้วก็เข้าข้างในป่าไปเรียก โอ้ ไปย่างหาฮอดอันข้างในกลางป่าพุ่นพี่น้อง ออกมาเห็นแต่นอนถ่าอยู่รถ
เดี๋ยว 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 นี่
ก่อนซื้อน้ำมาไว้อย่างดี น้ำเบิด หาเทียบพ้ออีหลี
มันเห็นรถเรานั่นแหละครับ มันก็เลยนอนตรงนี้
ก็นั่นนี่เราว่ามันได้กลิ่นเรา เพราะว่าเรานั่งรออยู่ตรงนี้ไง ตอนแรกนั่งรอตั้งนานไม่เห็นออกมา ไปตามหาทีนี้ เราก็ไปตามหามันทั่วป่า มันก็มาตามหาเราแหละ เพราะว่ามันนอนตรงนี้ตั้งนานแน่ๆ จอดรถไว้แล้วก็ไปตามหา ออกมาเห็นนอนเฝ้ารถอยู่ว่ะ โอ้ย
ที่จริงเราน่าจะรอมัน
<laughs> เรารีบไง ตอนแรกเราก็กลัวมันหลงเข้าไปลึกเนาะ เราก็เข้าไปตามหา
ไม่รู้ด้วยมัน
ถ้าจอดรอมันตรงเนี้ยสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะ เออ มันน่าจะออกมา แต่ก็เราก็รอนะ 10 นาทีประมาณนั้น รอไม่เห็นออกมาสักทีนึงเนาะ ป่าก็ใหญ่ ตกใจสิ ไปตามหากลัวมันหลง เอาบ่หลงแล้วล่ะพี่น้อง
หมด
ว่าแต่สิบ่ได้คืน ถ้าแม่นว่าเพิ่นบ่เห็นมื้ออื่นก็ว่าจะมานำหาอีกอยู่เด้พี่น้อง ว่าจะบ่ไปหาเห็ดว่าจะมานำหาหมา
อืม น่าจิ้มเลย
เป็นจั่งใด เบิดน้ำขวดหนึ่งเลย
มีกวดหนึ่ง มันมีปาก
ไม่ล่ะ
ขนมก็กินไป
กินแก้กระหายพอเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้ว
โอเค ก็กลับไปกินอาหารที่บ้าน
อันนี้หมู่ท่าแล้วแหละติ
อืม อืม
<laughs> ว่าจะหายแหม ตกใจหมด ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับกลับแล้วครับของแท้สวัสดีครับไปก่อน
ครับโอ้สวัสดีครับคุณครับ
<laughs> แหม ตกใจเบิดเกือบตะแลง
มันน่า จะหารถเราอยู่เลยเนาะ
นี่รอยตีนมันเขี่ยๆเขี่ยๆนี่ไหมพี่น้องนะ ห้อยกันมากดๆๆๆนอนถ่าเพราะว่าบ่าวต้นออกมานั่งถ่าอยู่นี่ครับไปก่อนมันก็จะน่าจะได้กินเฮาอยู่นี่แหละ
อืม
ก็เลยมาถ่าอยู่นี่ เฮาก็บ่เห็นเฮาก็ไปนำหาเข้าไปทางในก็บ่เห็น อ้อมไปพู้นแหล้วทางวัดทางกลางป่าทางพู้นออกไปเบิดซุหม้อง
ก็เดินออกทางนี้ป่ะ
ฮะใช่รอยออกทางนั้น
เออ ทางนี้
ออกทางเดิม
อืม
เพราะว่าเราเห็นรอยเท้ามันเห็นไหม ที่ว่ามันเป็นรอยเท้าหมาออกมาข้างนอกอ่ะเราว่ามันน่าจะออกมาแล้วใช่จริงด้วย
น่าจะอยู่
พากันว่าแต่เพิ่นบ่อยู่ในป่าสิไปนำหาไสให้แต่เพิ่นแล่นเข้าบ้านนั้นบ้านนี้เนาะ
ต้องใช้ยุงแมง
ดีอยู่เพิ่นมานอนอยู่หม้องนี้ท่าอ้าย
อืม
รู้จักความอยู่มานอนท่าเราอยู่แถวนี้ ไปกลับแล้วเด้อครับ <laughs> ดีใจพี่น้อง
เอากล้วย
ฮอดบ้านแล้วพี่น้องกำลังเกลี่ยกันอยู่พู้นเกลี่ยเช้าเกลี่ยเที่ยงเกลี่ยแลง ย้านบ่อิ่ม
หมดเลย เออเนี่ย
เพิ่นสาวกล้วย นั่นอ้วนอ้วนอ้วน อ้วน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  อ้วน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 
หายไอ้
ลูกดิกมันกินได้ยังไงก่อน
ก็จะ ลูกกินหมดไปตรงถ้วย
<laughs> หมดไป2ถ้วยแล้ว อันนั้นถ้วยที่3แล้ว แหมนอนกินเลย
ไหนของก็
<laughs> หมดไป2ถ้วยอะไรก่อนมา